Oh, man. Oh, man. Okay. Oh, oh. น้องบอแก้วอ่ะโอ้น้องน้องพูดทิศเลยบอโอาก็ผู้น้อยเพน่อนกันเนาะอะไรชายโอ้เฮ้ยน้องบอแก้วเอามาอยู่ในเฮือนที่มาเบิ้งอีเมีพทีอ๋อคนต่ำอันนี้เธอเจ้าเอิญยังเข้าหรือเอิญต่ำได้ตัด เห็นเฟืองเพื่องเห็ดโอ้โบมีอันห้งฮูกเลยเนาะใส่ใน,นนี้เลยอันนี้นี่แม่นยังแม่เลยใช่อยู่แอ่วอันนี้แม่นยัง,อ,อ,ยงอันนี้อเอ้ยยาฮะคือเลื่อยขนมาต่ำอย่างไรต่ำสิ้นบ่ะต่ำชื่นอ๋อต่ำสิ้นพี่น้องพอหาก็เห็นได้หนิห่วยว่ะต่ำอยู่ปุ้มหาก็เห็นได้มาต่ำอยู่แอวเลยต่ำอยู่แอวเลย <c oughs> ่อนที่จะเปลี่ยนสิ้นพื้นหนึ่งนะพี่น้องเพื่นกันแต่ว่าเพื่นเฮ็ดง่ายสุดเลยได้นี่เหนือเลี้ยงจ่าหน้ำมูเรกมีแห่บแปยหน่อวหมอนแปลว่าอย่างน้ำหงมมาจุ่นเราตัวจุ่นเราแม่นพัดสองบ่าน้องเออมุดชงผ่าเผลโอ้ฝาแฝดเออฝ่าพี่น้อง

ตัหน้าเด้อแล้วออกมาหาอ้ายแน่เด้อตัหน้าล่ะม่มหน้างายยโลล่ะอ๋อพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์าตาอันนี้โอ้ปนัดปนัดเออปนัดเอออันนี้ปนัดปนัดปนัดโอ้แปลกอีกแบบนึงพี่น้องทีเพิ่นต่ําต่ําในแอวเลยมาเบิ่งเฮามาเบิ่งกันเพิ่น พื่อนดึงเออพอนดึงก็ใช้แอลเลยนะเออใช้แอลแหละนี่นี่ไม่จวดเลลูกเอยนี่เห็นบอกหัดใช้กับฟแอลเลยดึงออกมาขักขักขักที่น้องขักอันนี้ตั้งไอเราให้ทอนมากไทยตึงกี่หนอละมั้งอ่ะได้หลายบ่มือหนึ่ง ทะนะหลายผ้าก็ได้ยาเออบ่มีผ้าพายนี่ริว19 19,000โอ้แพงเด้อนี่เนาะเอออยู่วนันบ่แพงบ่ออละบรรณอายจุปนางมอมอ่ะนางมอมชื่อนางมอมนางมอมกับนางหยังนางมอมอ๋อนางกับมอม สองเอื้อนน้องเลยเออนั่งม่อมเอิ้นว่านั่งม่อมโอ้สบายเนาะเอื้อนนั่งม่อมเหรอมาประสอเลยเนาะเออนั่งม่อมแต่งโต๊ะแต่งโต๊ะเอ้ยมั่งนะแต่งหน้าออกมาเขื่อนตาเกชันเอาคือตัดออกใช่ไหมอืมเอาดึงหายัดคือตัดออก โอ้ oh, คลิปดังของสองวิธีสนบทได้อันคลิปนี้นี่พี่น้องเลยนี่แหะไอ้ทำเลยนี่ันแหละกิรยุดนี่กินมากเลยแชียร์เพ uh, ิ oh. uh, ่นเพิ่นวางเพิ่นวางมือล่ะโอ้ดีจัน ลอนีเยียวประโลนอลไ่มันชุดเยาไทยหูกเลียวดังไกลกับบ้านมาป่าไอลยนึ่งนโอ้อนานเลยแกรมย่างนะเหยีอบไทยฮุกกมองอันมาร่งเกรกต้องใส่เลย ชิแคชินันนะชิ้แงแนี่สิ้นหมดไหมสิ้นอ่าแองกระตั้มเแพ้แค้กรตั้มได้บ่มีไผ่โอ้บุมีไผ่นี่เพรร่อรรงบ่มมงแมน่นได้เนาะมีไผ่ได้แ้่ะลงแค่เข่ามาเนี้ยอ่าแค่แม่เอวเนาะ โอ้แตงกินบุนี <t <t ่แตงกินเฮ้ยยังกินตอนสาวนี่ไม่แย่งตามตามแย่งมาอ๋อสมภพกินหอมไปฮอดนอกคนน่ะพี่น้องเลยอ๋อกินข้าวไม่กําลังกินข้าวไม่ฮู้ดเอาบาะทางนี้น่ะเพิ่นเพิ่นฮู้ดเอาเบาะเล็กอ๋อ ฮูดฮูดเอาเนาะเอามือฮูดเอาเลยเอามือฮูดไปใส่โซบมือเลยเนาะไปใส่ที่มือมือแรงละมือเป่าเลยมือเป่าเลยผู้บุเคยนี่เจ็บมืออล่รเนาะผู้บุเคยเจ็บคันเคยมาเจ็บเข่าวชุกแล้วมือถึนสบายจบแล้วเนาะยมพูดเข้าละปีนี้เอไปได้ยังไงเนี่ยเป็นหน้าเนาะ เตมันต้นอ๋อเ็ดมันต้นเรซื้อข้าเอาซื้อข้าได้หลายร่มันต้นบ่ได้หลายนะชอุดหยังหมดอ่าวละสประมาณ0.5จาะได้จักต้นไปกลายได้ก้นเนาะากิการนี่ก็ได้อะสามล้านอ๋อโล่ไห้ก่อพันโลสองพ ปร๋ยชนเครื่องน้องสามสิบล้านขายมันทิพ <n> ย์เนาะบมันแห้งมันแห้งโอ้ปี่กานเข้าเสื <est> ่อนบ๊บแพร์ซื okay. oh, ้อซื้อทึกแหละคันวันศุกร์ยู่แถวขมวดโลหนึ่งอสามต้นไส้แห้งอยู่ใดแห้งมันแห้งบ่มันแห้งเดี๋ยวนี้หันเขาเสื่อนมันทิพย์ผันป็นเนียนสองพันสองพันแปดพันแห้งคือ เดี๋ยวยังใครเนะาะใครกว่ามันแห้งพี่ไก่นี่นี่พี่น้องคือเผาตัวไอ้เนี่ยขเจ้าก,กับสูบเนาะยาเป็นยาเนี่สูบบังพี่น้องบางคนนั่งชูบบางคนนั่งบ่อทำอันนั้นท่านสมักจะชูบค่ะไม่อย่างีรเอาที่ท่านไฟใส่เอาท่านไฟใส่ ออยานใส่น้ำตาลเขาเลยโอ้ใส่น้ำตาลน้ำใส่น้ำตาลน้ำตัวกระป๋องกระเจ้าอันกั้วไส้คือเขาเห็นมื่อวานเลยบัให้ลมพัดโอ้แม่นแหละยางนั้นลมพัดหันไหม้มันไม่ไหมแล้วกระป๋องอันนั้นควบไว้เขาคือเอายามีอย่างไส้ต็มมันผมไม่เห็นเนาะกระปองป่าเนี่ยกระป๋องตัวลายเห็นกระป๋องป่ากันลมมันกรอกันลมโอ้กันลมพี่น้องไง คือเวสิบอมีลมนี <aspiration> ่ก็เอาเอาขี้ทานมางอยเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนตัวนึ่งบอแมนกัญชาเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นยาเส้นบอแมนยาเส้นบอแมนกันซายาสุกยาสุกจะเป็นยาเส้นตัวเอาปลูกยาในเพื่นปลูกปลูกเองส่วนยูให้ไคให้มันโอ้ยูให้ชวนแล้วก็ตากเนาะตากแล้วจ้งเอาไปใส่กระบัง ดูดข e yeah. ุดได้สื่อนางขุดได้สื่อมอมฮะขุดซื้อนางอันนี้นางผู้นางนี่เกิดก้อนเกิดน้ำหลังไปยืนเฮียงเดียวบ้วะแล้วสองเอ้ยน้องโอ้หัวเพียงเดียวปิ๊บเลย นางมอมโอ้สาว,สาวคู่เฟสจักปีแล้วล่ะสาวปีนี้นเ,ออเดี๋ยวไอ้ถามหน่อยนี้อ่าถ้าถ้าเวลาที่คือคู่เฟสเนาะปกตินี่ขาเจ้าจะมีความคิดที่คือกันอ่าบางอย่างสิมีความคิดที่ใกล้เคียงกันนะนะอ่าเวลาที่น้องเห็นผู้บ่าวในโบ้มักคนเดียวติบ่ามักคนเดียวบะมัมกคนละคนสเปคคนละคนเลยโอ้ ผู้ผู้วนี่น้องเนาะผู้น้องนี่สเปคแบบใดใส่บอกสเปกสูงยาวสูงยาวเข้าดี่แมนอันนี้เด็เป็นคนแบบมักคนอ่ะจอยอะไรกันเป็นคนแบบ พิ่พันเดียบรับไม่ต้องค้าต้องการแบนกลางแต่ว่ามาคนโจ้ได้มาคนเด็บสูงยาีกันอ๋อก็ดีเลทที่ที่อ่าสเปคบวคือกันพี่น้องเพราะว่าคู่แฝดเนี่ยท่าสเปคคือกันนี่ไม่ผิดกันอยู่เออคือคือไอ้บอสิโอ้อยู่บอสอยู่มักไอ้บอสสองวันนนะเออเพราะว่าคนคนอ่าคือเสื้อเลยประเภทเครื่องนุ่งมากคือกันบ้างโตจะ อ,อมีมีบอกเธอที่ว่าเราหยาิเครื่องน,นอุ่งกันตั้งแต่น้อยมาแบบโอ้เราแตบบ่แบบ <c oughs> พอแม่เอามาให้นะตอนนี้ค่อยกระมากตอนนี้น้องกระมากตัวนี้เอ,อื้อยกระมากเคยมีบอยยก <c oughs> เคยมีนเคยเนาะมักคือกันแต่พอใ่ญ่มากอ่ะมักก,บกับบคือกันอลางคนต่างแบบมักซีายสีบคือกันเคยมีคนหลงบะสองไอ้น้องนี่หมอสมมติว่ามีคนมาเห็นพวกน้องบัสิซแหละ เห็นเห็นน้องเห็นเห็นนางปัดลงไปเป็นม่อม <c oughs> เห็นม่อมปัดลงไปเป็นนาง,างนว่ะสิส่วนหลายเนาะข้าแต่จะประจึกราชาทักจังไดกะทักตาคนเก่าคิดว่าซื่อตะพเดยอนละ่ะคิดว่าคนเกา่าซื่อซื่อในไหนที่เพื่อนเอนินหลายที่สุดสื่อผู้ใดซื่อนางหรือซื่อม่อมซื่อม่อมโอ้ขะเดบุกจักน้องลายกลัวถ้าไปเห็นนางนี่เขาเพื่อนเกิ้นว่าน้องม่อมน้องสื่อน้องเห็นจังไดบ้านี้เพื่อนเอิญไปซะ ขานเพื่นขานไปเลยเพื่อนโบผู้ดีตัดตัวเพื่นมีบอกผู้บ่าวที่มาลงว่าเออนางเป็นมอมมอมเป็นนางเลยสิมีมีโอ้โอ้แล้วแล้วเหตุอะไรแบบนี้สันไลายผู้บ่าวของฝ่ายของเอื้อยมาลงน้องหรือของน้องเป็นลงเอื้อยโมเมนแฟนแต่เป็นผู้อื่นออ๋เป็นแบบโมโหจักกันธรรมดาแต่ว่าเพิ่นบ่จื้อคือว่าเป็นน้องนะเวลาไปขอเพิ่อนแตกถามว่า เพนสิแต่ว่าม่อมแต่ว่าเพิ่นก็บว่าโอ้้องบบเมนม่อมเลยล้วเป็นน้าเป็นนกของม่อมนั่นอ๋อแต่แต่น้องก็บอกว่าเฮาเฮาบบเมนนั่นม่อมมาเสีเนาะเออหอยกันคันว่าอันน่ะตัวไปเลยนี่เขาก็เสื้อเด้นนกถ้าเบิ่งเบิ้งคนละเท่อนี่บ่ชื่อเลยไหมเบิ่งเออที่แม่เคยลงบ่หลงเมีสองคนลงบ่นลงอันลงนางเป็นม่อมมอมเป็นนางนี่แม่ลงบ่ ลุกหนักไปเราก็มาเชือกันฮูความลาวนี่แต่พวกน้องเฮียนจบม .7 และจบม .7 แล้วอืมกะสี่ฮู้ภาษาลาวหลายเนาะถ้าว่าคนที่เพื่อนบ่อได้เฮียนบ่อได้ศึกษาอยู่ในห้องเฮียนกะสี่สี่บูฮู้ภาษาลาวหลายเนาะส่วนใหญ่อือเอากะฮู้เรื่องราวคู่เฟดอ่าน้องนางมอมอ่าคู่นี้ ไว้เพียงซัมนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าให้เป็นน้ำจิ้มแก่พี่แก่น้องนะนำเรื่องรา่าที่แบบหลากหลายรูปแบบมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะกับื้นนี้ก็โอกาสดีที่ได้มาเจออ่าน้องนางม่อมเนาะถ้ามีันผู้ซื้อน้องอีกให้คักเลยเป็นแฟส3ามซื้อน้องซื้อนางซื้อมอมเอินบาดเดียวเลยว่าน้องนางมอมจบเลยนี่พี่น้องสองสาว สาวตะโอยโอ้อันนี้บมดสิ้นสิ้นอ่ตะโอยที่อีแม่ตั้มฮะอ๋อบึ่งพี่น้องนี่นี่นี่สิ้นตัวนี้นี่สิ้นของพวกน้องเลยเนาะขออนุญาตเด้อนี่พี่น้องสิ้นตะโอยสุดยอดเลยนงย ตอ,อันนี้พวกน้องตั้เองบอกเลยว่าแม่ตั้ม,มน้องตั้เองเลย